น้องณดาลูกสาวของกบสุวนันท์นะครับโตเป็นสาวแล้วนะฮะเก่งมีความสามารถนะครับแต่ก็ไม่วายครับโดนชาวเน็ตแซะจนได้เหตุมาจากคลิปคลิปนี้นะครับที่คุณกบเขาโพสต์นะฮะว่าน้องณดาเนี่ยนะครับมีการเต้นดูน่ารักดีนะเก่งเนาะเก่งนะฮะอายุสิบสามปีเองนะครับสวยน่ารักเลยล่ะครับแม่หลายคนก็มาชื่นชมนะฮะก็นั่งอ่านเม้นไปเรื่อยเอ้าดันมีคอมเมนต์เหมือนกับไปแซะครับเพื่อนๆครับก็บอกว่าตอนที่กบเนี่ยอายุสิบสามดูเรียบร้อยกว่านี้นะคุณแม่ดูเรียบร้อยกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เข้าใจแล้วเนาะยุคเวลาการเวลายุคสมัยมันเปลี่ยนไปอะไรกันอย่างเงี้ยไปแซะเขาไปแซะว่าเหมือนน้องณดาไม่เรียบร้อยเหมือนแม่อะไรกันอย่างเงี้ยความหมายนะฮะแม่กบไม่ยอมจ้ะแม่กบก็เห็นก็มาโพสต์เลยนะครับบอกว่าตัวจริงกบสุวนันท์ก็เต้นยับจ้ะเต้นยับเต้นกระจายที่เห็นว่าเรียบร้อยเนี่ยเป็นบทบาทในละครดูน่าสงสารเรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้อะไรกันอย่างเงี้ยก็ตอบกลับได้อย่างสุภาพดีเหมือนกันนะครับเนี่ย